สวัสดีครับ คุณตาอย่างง่วนสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวครับ
ค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหลายช่องเลยมื้อนี้
ครับผมพอเทือง
บ่าวแอม
โอ้มาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ จ่าป่อก็มาน้ำหมู่
จาป้อ ต้องมีสามดาว
โอ้จ่าป่อนี่ก็
ครับ
เดินดีเว้ย
อยู่ไกลก็มา
มา
ครับ ฝันดีที่บ่ครับคุณพ่อให้รวยต่องวดเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมฝันแนวไหนครับ
โยเนาะขึ้นเมื่อหน้าเนาะไปเบิ่งเขานี่ล่ะ
ครับ
ไปเบิ่งเขาเขาก็เลี้ยงเต็มทงเลย
เอาเหลืองเลยบ่ครับ
เหลืองเต็มทงแล้วเว้ยเขาก็ได้เนาะ
ครับ
อ้าวบัดนี้ก็เรียกว่าบอก ลูกนี่ล่ะไปนำกันลูกพาไป มาเที่ยวนี่ก็เรียกว่าเฮาสิเกี่ยวเขา ไปซื้อเหล้ามาเนี่ยเว้ยสูตัวเรียกว่าบอกลูกนะ
ครับผม
ซื้อไก่มานำตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นนะธูปเทียนมานำก็เลยว่า
ครับ ครับ
นี่บ่ได้ฝันได้
ครับ
ตัวนี้ความจริง
ความจริง
คล้ายๆว่าจะไปปลงอันนี้บอกเพิ่นแต่ง
แม่นสิไปเลี้ยงนั่นนะ
เลี้ยงเพิ่นซะก่อนบอกง่ายๆซะ
แม่นเมื่อหน้าแล้วเมื่อเบิ่งเขามันเหลืองแล้วมันก็เกี่ยวแล้วนะ
ครับ
ก็เลยบอกลูกบอกเต้านี่ไปซื้อเหล้าซื้อไก่มา
อืม
ต้มแล้วก็มาเลี้ยงมาเส้นเพิ่นนะ
ครับ
ก็เลย ได้เลี้ยงในมื้อนั้นน่ะ ก็เลยเชิญมันมากิน เจ้ากูเจ้าตา นั่นล่ะมากินเด้อก็เลยว่านะ ใส่ฟืนใส่ไฟใส่ธูปใส่เทียนเนี่ยว่า
ครับผม
ผู้เดียวเดียวซับเสร็จมันก็ค่ำเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยมา นอนฝันเห็นเพิ่นซะแล้วว่า
นำมาบ่
เพิ่นนำมา
โอ้
มาสามคนเลย เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยก็มา
เด็กน้อยผู้หนึ่ง
ครับ
กับคนประมาณ40 ปีนี่ผู้หนึ่งกับเพิ่นนั่นล่ะผู้หนึ่ง
ครับ
เจ้าปู่นั่น
โอ้เจ้าปู
หัวขาวจูนพูนเด้อ
ครับ
โอ้
โอ้ แต่ว่าโอ้ยบอกมาคนขี้ลูกเว้ยคนจะเที่ยง ฝันคักอยู่ดีเลย มาเทื่อนี่เพิ่นก็เลยมาเอิ้นใส่นะ
ครับ
ตาตา ตาเรียกงัวว่าซั่นนะเพิ่นว่าโตก็เลยลูกโอ้โหดีมาก มีความฝันน่ะละ
ครับผม
โอ้อิ่มหนำสำราญคักเลยว่าซั่นเลยเขาหลายคักได้นอตาปีนี่เขาก็งาม คันแท้ก็ว่าขาดกูนี่ล่ะเบิ่งให้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
โอ้
โอ้แม่นอีดีบ่พ่อใหญ่ตัวเร็วแม่นบ่แม่นจังได๋กูรักษาให้มึงประจำว่า ไผสิมาเฮ็ดอีหยังอีหยังกูบ่ให้เฮ็ด
เออ
เออ อยู่คันต้มคันแท้ ก็บ่หัวก็บ่ขาดว่าซั่น
อืม
อิ่มแซ่บถือปากว่าซั่น
ครับ
แก้วใส่มีพร้อมตัวมันเฮ็ดว่าซั่น เนี่ย
<laughs>
สุดยอดเลยครับ
มีใส่อยู่บ่จักได้น้อยๆตัวบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืมครับ
บาดนี้พ่อใหญ่ตัวเลยว่า บ่มีตัวดีๆเนี่ยบ่ ตัวดีๆแนวใดน้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เอาบ่จักสมองตั้งเพิ่นไงว่า
อืม
เลขน่ะที่ตัวว่าโอ้ห่วยมันบ่ยากหรอกว่า
อืม
เราว่า
ครับ
ตัวไหนล่ะอันพ่อใหญ่459
459
459 52เราว่า
459
459 52
459เราว่าจังซี่
เลขสามตัวนี่459
แม่น
สองตัวนี่52
สองตัวนี่52
โอ้
อืมครับ
เพิ่นเว้า
ทั้งบักน้อยๆมานำบักสิแม่นมือปืนเนาะบ่แม่นบักน้อยๆหรอก บักใหญ่เติบนั่นนะบักประมาณ 40-50ปีนี่ล่ะ
บัก 40กว่าปี
ตาตาอย่าลืมเก้าเด้อว่าซั่น เก้าอีหยัง เก้าว่าซั่นคันมาเก้าแล้วให้เอาสามใส่น้ำมันว่า
เพิ่นว่า
หมอคนหนุ่มได้นี่
อื
อาราคาเพิ่น
ม
ครับ
บักน้อยๆก็ไม่คิดคือกันในบักน้อยๆนั่น
บริวารเพิ่นครับ ครับ
ครับ
บักน้อยๆก็ได้ว่าโอ้ย คือจะบอกคือเว้ย อันข่อยก็ไม่เรียกอยู่พ่อใหญ่ว่าซั่น บอกกูในที่ล่ะทั้งพ่อใหญ่ว่ากูถูกจิตมันน่ะ
อืม ครับ
บ่กล้าบอกมันว่าสิรุ่นจังสิบอกพ่อใหญ่มันว่า
โอ้สิรุ่นมาจังสิบอก
มันว่าจังซี่
ครับ
อ้อย
บัดเทื่อนี่ก็เลยว่า เมื่อคนเลือด ตาเดียง่วงว่าซั่น
เพิ่นว่า
กับลูกน้องเพิ่นน่ะจะปูนี่นะว่ากู
อื
ครับ
สิเมื่อก่อนเพิ่นว่า
ม
กูบอกใหญ่ได้ บอกกูมึงได้เท่าโก้งกงนัว
เราเป็นผู้เฒ่าแต่เก่านี่แหล้ว
ครับ
คนเฒ่าโบราณละแนมเบิ่ง
ครับ
ผมกับปกติแต่ว่าหนวดมันมีแน่
เป็น
ครับ
มีหนวดมีเข้าแน่หันงอกว่าซะ
ผมขาวเบิดหัว
แม่น แต่พอดีว่าสิเมื่อ พ่อใหญ่ก็สิเดือดขึ้นเลยโอ้ กูเมื่อหน้าเมื่อเรื่องจะปูจะตาไปเด็กตัวนี้ว่า
อืมเนาะ
แจ้งมากก็เลยมาคุยกับลูกกับเต่านอกกูได้เด็กได้สูว่า
เพิ่นนำมาให้ฮอดเรือนเนาะ
แม่น
ครับ
ก็เลยเขียนไว้ก็พอดีโทรเอา
สิเป็น
อันพอเที่ยงกับบ่าวแอมมาเอาเด้อว่าเด็กดีจังว่าขอโทรหาเจ้าเห็นบอก
ครับผม
ครับ
นี่ล่ะเท่านี้ล่ะความฝันก็ได้
เอาไว้เอาไว้สิถามหยังก็เมื่อกี้นี่
สิเป็นผีไร่ผีนาล่ะครับผีนา
เจ้าปูเจ้าปู
อืม
เจ้าปู่มากับผีนาก็ได้เนาะครับ
เจ้าปูเพิ่น
อืม
เคยฝันเห็นเพิ่นอยู่เรื่อยคนผู้นี้นะ
โอ้เจ้าปู่เจ้าปู่ครับ
เราว่าจังซี่กูนี่ล่ะเบิ่งให้เบิ่งหน้าให้มึงแล้ว
ครับ
อืมครับๆๆๆ
ว่า เขากูก็เบิ่งให้เขามึงคือสิได้หลายคักปีนี่เพิ่นว่า
อืมครับเข้างาม
อ๋อ
เพิ่นว่าจังซี่
คันแท้หน้าก็บ่ขาดอีหลีปีนี้
คันแท้ก็บ่ขาดที่เขาก็งามเมื่อหน้าสามเทื่อ
ครับ
โอ้ขนาดฝนดีว่าซั่นได้บ่แอมปีนี้คันแท้
อืม
โอ
ครับผม
บ่ขาด้
จังว่า
แม่น
นี่ตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่จังว่า ก็จังซี่ล่ะ
ครับ
บ่าวแอม
ครับผม
โอ้จ่าปอก็พอดีเนาะมานำหมู่เลยจ่าปอนี่ก็ดีอยู่ไกลกันเลยก็มาคือกันว่า
ค่ะ
อืม ครับ FC อ้าว
บ่ค่อยเห็นจ่าปอเว้ย
เก้าเพิ่นว่าเก้ามาเอา3ใส่93คันถ้ามักวิ่งนี่ก็ลองวิ่งเก้าลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
เพิ่
ครับ
บ่าวแอม
นว่าจังซี่แหล้ว
ครับ
เพิ่นว่า แลนเก่าคันมาเก่าก็เอาสามดื้อมาใส่แล้วล่ะ
อืม
มันก็สิเป็นเก่าสามตัว
ก็บ่หลายตัวดอกเลขมันก็มีอยู่459
ครับ
จังซี่
52กับ 93
ครับ
บ่หลายตัวดอกครับ FC เพิ่นมาเนาะไปเลี้ยงเพิ่นกินอุดมสมบูรณ์แล้วเพิ่นก็คิดฮอดคืนเนาะเพิ่นอยากเอา
เพิ่นก็จะมา
โชคเอาลาภมาให้
อาจสิเป็นจังซั่น โอ้ยเขาจะมีจังว่า
ผู้เฒ่าแต่เก่านี่เพิ่นถือว่ามีบุญคุณต่อกันเนาะ
แห่งอยู่แห่งอย่าง
ครับ
แม่น
เพิ่นบ่ยอมว่าสิอันนี้เด้
ก็ไปยามไหน
ให้มาก็ให้กลับ
มายามไหนไปยามไหนก็เอิ้นหาเพิ่นคือว่าน่ะมาแต่เด้อเจ้าปู่เอ้ย
อื ม ครับผม
ว่าประจำนะสิเมื่อละเด้อเบิ่งไร่เบิ่งนาเด้อ เบิ่งเถียงเบิ่งไทยเด้อบอกเพิ่นประจำ
อืม ครับผม
จังว่าไปเลี้ยงเพิ่นปีนี้จังว่าโอ้
อืม
หาวใหญ่เว้ยนำมาฮอดเฮือนเลย
ข้าวก็งามแม่นบ่ตาฮอดปีนี้
อุ้ยเขางาม เมื่อหน้าสามเทื่อท่อนไอ้ปีนี้
เอาเนาะครับผมเนาะ
<laughs> ไปเที่ยวท่อน
ครับ
บ่าวแอมมีหยังสิถามคุณตาอยู่บ่
ครับผม ครับบ่มีแล้วครับเอาตัวเลขให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
แม่นเอาตัวเลขให้ยกให้ FC ไว้แคปหน้าจอไว้เบิ่งแหน่
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงวัวกับท่านผู้ชม45952วิ่ง393ค่ะท่านผู้ชมขอให้มิโชคมิลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะประจำงวดที่1พฤศจิกายน67ค่ะ เลข9กับเลข6มันตัวเดียวกันแกอย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะ93 63 459 456ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมบะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ